สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนมในช่องsenam245อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาในเวลานี้เนาะคืออะไร เรามาดูกันนะ คุณควรรู้อะไรเกี่ยวกับเขานะในเวลานี้เนาะ นึกถึงหน้าเขากันนะคะ ไปพร้อมๆกันเนาะ สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขา คืออะไรนะ โอเค เราจะมาดูไปพร้อมๆกัน วันนี้จะเป็น random นะคะ ก็ random ทุกอันจะเป็น timeless นะ ก็ คือ ใครมาเจอคลิปตอนไหน คลิปนั้นก็คือเป็นในช่วงเวลานั้นของคุณนะคะ เนาะ ไม่มีวันหมดอายุนะทุกคน โอเค ถามว่า สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาในเวลานี้คืออะไร จริงๆเขามี energy ในการที่อยากจะเข้าหาคุณมากๆเลย ในเวลานี้เนาะ จริงๆอะมีการอยากจะแบบว่า อยากจะให้คุณรู้ความในใจอะไรบางอย่างของเขาอะ มีการอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณอะไรกับคุณเนาะ ตอนนี้มีการแบบกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆ มีการแอบคิดเนี่ยอยากจะทำอะไรดีๆ อยากจะเป็นเด็กดีของคุณ อยากจะเป็นคนที่ดีของคุณอะไรของคุณนะ มีการแบบว่าคืออยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยากไปต่อกับคุณมากๆอะไรมากๆเลย เนาะ ต่อให้ต้องเหนื่อยต้องพยายามหนักแค่ไหนหรือว่าคุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกัน ก็ตามเนาะ เพราะมันเป็นเรือกับเครื่องบิน เขาอาจจะช้าก็ได้แต่คุณอาจจะไว หรือ สลับกันก็ได้คุณอาจ จะช้าก็ได้ เขาก็อาจจะไวอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่ก็มีการแบบอยากไปต่อ ยังอยากอยู่กับคุณ เพราะว่ามีความผูกพัน เกี่ยวกับคุณมากๆ อะไรมากๆ รวมถึงแบบ เหมือนเขาคลั่งรักเกี่ยวกับคุณมากๆเลย อะไรมากๆเลย ตัวเขาเองคนคนนี้อาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก หรือว่าไม่ค่อยแบบให้คุณรู้ความรู้สึกที่แท้จริงอะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขามาก คุณเป็นคนที่แบบที่ใช่ คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ยังไง เป็นคนที่ทำให้เขาอะรู้สึกดี รู้สึกไม่ดี หรือว่าคือเหมือนถ้าสมมติว่าเขาไม่มีคุณน่ะขึ้นมา เขาสามารถป่วยได้เลยหรือซึมเศร้าได้เลยนะ คนคนเนี้ยเศร้ามากอะไรมาก คือคุณค่อนข้างมีผล มีอิทธิพลต่อใจเขามากแหละ เนาะแต่เขาอาจจะไม่บอกให้คุณรับรู้ ไม่รู้ทำไมไม่แสดงออกไม่ให้คุณรู้เนาะ ณเวลานี้เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าอยากจะมีการเข้าหาคุณนะแต่ว่าเขารู้สึกมีความกล้าๆกลัวๆอยู่นะแต่ก็จะพยายามเข้าหาแล้วเหมือนคุณแบบค่อนข้างที่จะพยศ แบบ ไม่ค่อยยอมเขาหรือเปล่าในช่วงนี้หรือเป็นอารมณ์แบบไม่ค่อยสนใจไม่อยากจะแบบ ยุ่งกับเขาไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณว่า เหมือนแบบอยากจะ เหมือนคุณอยากจะหันหน้าหนีแต่เขาอยากจะเข้าหา อะไรแบบนั้นเนาะซึ่งเขามองว่าเขารอคอยได้เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณได้อะไรคุณได้เนาะพยายามที่จะเข้ามาแหละเหมือนมีการอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณมอบสิ่งดีๆให้นะ ทำอะไรให้เนาะเพราะว่าเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่า อาจจะเคยมีการสูญเสียกันไปแล้วไหมหรือว่ามีการห่างกันไปก็ทำให้รู้สึกว่าคิดได้แล้วว่าไม่อยากห่างกันน่ะ เนาะอยากที่จะอยู่กับคุณอยากที่จะทำยังไงก็ได้ที่แบบได้มาใช้เวลาได้อะไรกับคุณอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เขาอาจจะทำเป็นเหมือนแบบคือก่อนหน้าเนี้ยอาจจะมีความไม่เข้าใจกันหรืออาจจะเป็นแบบไม่ไล่คุณไปจากชีวิตเขาแต่จริงๆอะไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเขาแค่รู้สึกว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าบางทีอะคนคนเนี้ย เจออะไรเหนื่อยๆหนักๆหรือเจอปัญหาก็จะเป็นอารมณ์แบบหนีปัญหาก็เลยแบบ เออแบบไล่คุณออกไปหรือว่าแบบทำเหมือนแบบไม่ยอมรับฟังไม่ยอมเข้ามาคุยกับคุณอะไรกับคุณดีๆอะไรประมาณเนี้ย เนาะแต่จริงๆแล้วคือ เป็นคนที่คือคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างมีผลมีอิทธิพลต่อใจก่อนหน้านี้ไม่รู้มีปัญหากันหรือเปล่าถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจกันนี่อยากมาเคลียร์แล้วนะอะไรแล้วนะถึงแม้คุณสองคนเนี่ยความแตกต่างมาอีกแล้วเห็นเปล่าขาวกับดำอะ เขาก็อยากที่จะมาง้อมาขอคืนดีหรือมีการเข้าใจกันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้นเนาะณตอนนี้ก็รู้สึกอยากคืนดีกับคุณแล้วล่ะถ้ามีประเด็นนะแต่ถ้าไม่มีประเด็นก็เป็นอารมณ์แบบ ก็ถึงแม้เราจะแตกต่างกันก็รักก็หลงคุณแหละอะไรคุณแหละ เนาะ ตอนนี้เหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าเนี่ยเห็นเปล่าซึมเศร้าจริงๆว่าปล่อยคุณไปไม่ได้ คุณน่ะมีแรงดึงดูดต่อเขามหาศาลแล้วก็เป็นอารมณ์แบบเหมือนเขารู้สึก อยากจะกอดเก็บคุณไว้อะคุณมีค่าสำหรับเขามากอะไรสำหรับเขามากที่แบบเสียไปไม่ได้เด็ดขาด จะต้องมีคุณอยู่กับเขาอะไรกับเขาเท่านั้นเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมให้คุณจากไปไหนเนาะอยากที่จะอยู่กับคุณแต่ก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบก็อยากใช้ชีวิตอิสระด้วยนะ อะไรด้วยนะเป็นอารมณ์แบบว่าก็ไม่ถึงแม้จะอยู่กับคุณแต่ก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบว่า แบบเราหาตรงกลางร่วมกันได้ไหมคือเขาเองก็อยากจะใช้ชีวิตอิสระของเขาด้วยอะไรของเขาด้วยแต่เขาก็อยากอยู่กับคุณด้วยนะอะไรกับคุณด้วยนะคนคนนี้อาจจะมีความแบบ ยังไงเป็นตัวของตัวเองสูง อีโก้บ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วคนคนนี้จริงๆไม่เคยยอมใครเลยนะ ไม่เคยจะยอมที่อยากจะทำอะไรให้ใครหรือว่าจะยอมลดอีโก้ตัวเองลงมาเนาะคนคนนี้น่าจะแบบอีโก้เยอะมากแต่ว่าเป็นอะไรที่เหมือนอยากทำอะไรให้กับคุณน่ะ อยากที่จะยอมคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมแล้วก็อยู่ในอุ้งมือของคุณอะไรประมาณนั้นนะแต่แบบ ยอมลงอะไรบางอย่างให้กับคุณน่ะแต่ก็ยังใช้ชีวิต ของตัวเองไปแบบอิสระด้วยนะแต่ก็จะยอมทำให้คุณมีความสุขหรืออะไรบางอย่างที่คุณเรียกร้องอ่ะก็อยากที่จะทำให้เนาะคนคนนี้ อ่ะ แล้วไงอีกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขามีอะไรอีก ว้าว คือจริงๆอะบางครั้งอะเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเนาะโกรธก็จะแบบอื้อฮือมีการไฝว้กันเลยเปล่าเนี่ยคุณกับเขาเนาะไฝว้เข้าหาเนาะต่างคนต่างแบบไม่ยอมกันเลยอะเป็นอารมณ์ไม่ยอมอะเออเนาะอารมณ์ร้อนก็โคตรอารมณ์ร้อนเลย เนี่ยแต่จริงๆอะดับได้ไวนะคนคนนี้เปลี่ยนอารมณ์ได้ไว ร้อนก็จริงแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เย็นแล้วเนาะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นอารมณ์แบบเซนซิทิฟอ่อนไหวเกี่ยวกับคุณเยอะมากเลยนะ อะไรที่เกี่ยวกับคุณเนี่ยคือเซนซิทิฟอ่อนไหวมาก นี่จริงๆอ่ะเขาก็อยากที่จะพิชิตใจคุณนั่นแหละอยากที่จะพิชิต อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จ ในความสัมพันธ์นี้นะคืออยากไปต่อกันให้ได้อ่ะ เออนี่แต่ก็มีอีโก้ที่มีศักดิ์ศรีเข้ามาไง ศักดิ์ศรีค้ำคอมันไม่ โอเค ศักดิ์ศรีค้ำคอเนาะ อีโก้อะไรยังไงเนี่ยแต่ก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขารู้สึกว่าเขาอะอยากจะดูแลคุณให้ดีอะไรให้คุณให้ดีนะอยากปกป้องอยากที่จะมาทำทุกๆอย่างให้กับคุณน่ะเป็นอารมณ์แบบเนี่ยเดี๋ยวฉันดูแลเธอเองเธออยู่ในป้อมปราการของฉันละกันอะไรของฉันละกันเนาะอยากดูแลคุณให้เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างนะคนคนนี้ อยากจะสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ในบูรณภาพสร้างมาใหม่ให้มันดีกว่าเดิมอะไรกว่าเดิมเพราะมันเป็นสีเขียวเนาะให้มันร่มเย็นให้มันมีความแบบแข็งแกร่งอะ นี่แต่ก็มีการลังเลใจเหมือนกันนะตอนนี้ว่าจะยังไงดีไปต่อแล้วมันจะดีไหมนะคืออยากไปต่อแหละแล้วคุณอยากจะไปต่อเขาไหมอะไรไหมเนาะ คิดเยอะคิดมาก ว้าวแต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีค่ากับเขามากๆอะไรกับเขามากๆนะคนคนเนี้ย เป็นอารมณ์แบบว่าอยากจะซื้ออะไรให้คุณด้วยหรือเปล่าเนี่ยหรือในกรณีบางคนนี่ก็เป็นอารมณ์แบบว่า มีในเรื่องการ support ของเงินไหมอะไรไหมให้กันและกันด้วยนะ มีเขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่เขาต้องการแล้วล่ะ คือปลายทางที่เขาต้องการนะ คือจุดมุ่งหมายที่เขาต้องการคือไม่ต้องการมีใครแล้วแหละก็เหมือนคนที่ใช่แล้วอะคุณเป็นคนที่ใช่แล้วนะสำหรับเขา เนี่ยโอ้โฮ คุณเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดแล้วเฉิดฉายอะ คือไม่ว่าใครต่อใครจะเข้ามาในสายตาเขา เขาก็ไม่แคร์ไม่สนนะ เพราะว่าคุณเฉิดฉายที่สุด แล้วคุณเป็นคนที่เขาต้องการเนี่ย เป็นคนที่ใช่แล้วอะ ไม่ต้องการมีใครแล้วนะคนคนนี้จริงๆอะ เออ อะ และยังไงอีก เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนาะ เรามาดูไพ่ข้อความกัน ยังรักอยู่ ถ้าคุณว่าคิดว่าเขาไม่รักไม่สนใจไม่จริงนะ เขายังรักคุณอยู่นะ ถอดใจแล้วนะ บางครั้งก็แอบถอดใจเรื่องของคุณอยู่เหมือนกันนะว่าแบบ อย่างที่บอกมีการลังเลอะว่า จะยังไงดี ไปต่อดีไหมนะ หรือไม่ไปต่อดีนะ พอแค่นี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกเหมือนคุณเริ่มรักเขาน้อยลงแล้วอะ ถึงว่าทำไมเขาลังเล เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่าจะเริ่มรักเขาน้อยลง สนใจเขาน้อยลง เขาเลยเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ จะยังไงดี จะไปต่อดีไหม หรืออะไรดีไหมเนาะ แต่เขาซื่อสัตย์จริงใจกับคุณนะคนคนนี้ รักซื่อสัตย์จริงใจค่ะ ไม่ได้มีใครเลย มีคุณคนเดียวเนี่ยแหละ ไม่สนใจใครนอกจากคุณเห็นปะ ไม่สนใจใครเลย เพราะอย่างที่บอกคุณเฉิดฉายที่สุด แล้วก็คุณเป็นคนที่เขาต้องการแล้วเป็นปลายทางของเขาละ มีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย เขาแอบคิดด้วยซ้ำว่าคุณมีคนอื่นไหมเนี่ย คุณแอบไปคุยกับใครป่ะ มีคนอื่นนอกจากเขาปะเนี่ยเนาะ คุณเกลียดฉันไหม ว้าว คนคนนี้อาจจะแบบแอบรู้สึกผิด หรือเคยทำผิดกับคุณมาก่อนหน้านี้ ก็แอบรู้สึกผิดในใจกับคุณลึกๆ แล้วเป็นอารมณ์ประมาณว่า คุณเกลียดเขาไหมอะ ตอนเนี้ยเขาอยากรู้เนาะ คุณรักฉันจริงไหมเนี่ยมีการอยากถามเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะแอบสงสัยว่าเนี่ย คุณเหมือนรักเขาน้อยลงแล้วอะ รักเขาจริงหรือเปล่า เหมือนคุณจะไปมีคนอื่นนะ อะไรนะ อะไรเงี้ย ตามใจคุณ แต่ตอนนี้เป็นอารมณ์ตามใจคุณละกัน คุณต้องการอะไร คุณต้องการไปต่อ คุณต้องการพอแค่นี้ หรือจะเอายังไงกับเขาก็บอกมา ตามใจทุกอย่างเลย คุณมีฉันคนเดียวไหม โอ๊ย มาอีกแล้ว แสดงว่าต้องแอบกลัวมากๆนะ ว่าคุณต้องไม่ได้มีเขาคนเดียวเนี่ย คนคนเนี้ย เธอต้องไปคุยกับคนอื่นแน่เลย อะไรแน่เลย คือมีการระแวงคุณมากๆในตอนเนี้ยว่าแบบ เธอต้องมีคนอื่น เธอต้องคุยกับคนอื่น เธอต้องมีใครใช่ไหม อะไรใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ย ระแวงคุณสุดๆ กลัวสุดๆ ว่าคุณจะต้องไปคุยหรือไปมีใครเนาะ เรามาดูสิไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณบ้าง นี่ ความระแวงขึ้นมาเลยอะ ตายละ อยากบอกอะไรกับคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ เอ้า ระแวงมาเลยนะ แสดงว่าระแวงจริงนี่ <chuckles> เนาะ <chuckles> อ่ะ ไปยังไงอีก เราจะเปิด10ใบนะ แล้วเราค่อยอ่านทีเดียวนะคะ เนาะ โอเค ถามว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้เนาะไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะมีความระแวงให้กันอะไรให้กันเนาะแต่มันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่แหละถึงแม้มันอาจจะดูเหมือนแบบจะยังไงเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันจะดูไปใน ทิศทางไหนเนาะอะไรทางไหนหรืออาจจะมีการนิ่งเงียบไปหรือมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม อะไรก็ตามเนาะแต่มองว่า เรื่องนี้มันจะแบบ หมดไปในเร็วๆเนี้ยแล้วจะกลับมามีความเชื่อใจกันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ คุณสองคนอยู่เนาะมองว่าคุณสองคนอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่3มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่หลังจากนี้มันจะไม่มีแล้วนะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีขึ้นมันไปกันอย่างราบรื่นมากขึ้นก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกไหมจะเอายังไงกันแน่เดี๋ยวก็นิ่งเงียบเดี๋ยวก็มีความระแวงใส่กันอะไรใส่กันเนาะแต่หลังจากนี้มันจะดีขึ้นแหละเป็นอะไรที่ราบรื่น ง่ายๆเนาะ easy easy นะแล้วมันจะมีการมองอนาคตไปด้วยกันหรือไปต่อด้วยกันในอนาคตนะ คุณสองคนเนี่ยเป็นคู่บุญบารมีกันนั้นเนี่ยแสดงว่าเป็นคู่ที่แบบมาทำอะไรร่วมกันอาจจะมาทำความดีหรือว่าอาจจะคอยมาสอนอะไรให้กันสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ ต่างคนต่างเติบโตมากขึ้นแล้วก็เป็นคนที่ดีมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนาะเนี่ยมันจะมีการกลับมาของเขาถ้าหากมีการห่างกันนะ กลับมาแน่นอนหรือความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีแน่นอนอะไรแน่นอนความสัมพันธ์นี้มันยังวนเวียนอยู่ด้วยกันนะคะยังแบบไม่ได้ไปไหนหรอกยังไม่ได้ทิ้งกันไปไหนหรอกหรือว่าแบบเอ้ยจะห่างหายกันไปไหนไม่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะเนาะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย